สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับห่างหายไปนานครับหลายเดือน สองสาม เดือนพอดีไปช่วยทาง แฟนนะครับเขาทำสวนผักปลอดสารนะครับออร์แกนิกนะครับดีมากเลยนะครับ เริ่มเป็นที่น่าสนใจนะครับเรียนรู้การเกษตรนะช่วง สูงวัยนะ แต่ก็พอเริ่มต้นเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาพบกันนะครับมาพบกัน เช่นเดิมนะครับ สองสาม เดือนไม่ได้เจอกันนู่นอาจจะนานกว่านั้นนะครับ วันนี้เอาคลิปฮานอยมาฝากครับสูตรคำนวณมือนะครับวิ่งล่าง วันที่ ยี่สิบเก้า วันศุกร์นี้ครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อกี้เพิ่งลงสูตรวิ่งบนไปนะครับสูตรวิ่งบนเพิ่งเอาลงไปคำนวณมือสถิติห้างวดครับจริงๆสถิติตัวนี้สี่งวด แต่พอดีย้อนไปอีกนิดนึงก็เข้ามาห้างวด ไม่ธรรมดาครับสูตรนี้เอามาฝากกันนะเช่นเดิม ที่เห็นก็คือสามตัวบนเนี่ยครับสาม หก หนึ่ง เก้า สาม สองตัวล่าง นะครับย้อนไปห้างวด ตัวขีดสีแดงก็คือตัวที่เราจะนำมาบวกกันจำนวนครั้งนะครับ ส่วน ตัวเลขบวกตรงนี้ก็คือตัวเลขคงที่นะครับบวกกันเรียบร้อยผลรวมเอาหลักหน่วยของผลรวมนะครับเป็นตัวนี้คือเลขวิ่งล่าง คราวนี้เราย้อนไปห้างวดนะครับ ย้อนไปสถิติห้างวดหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดนะครับลองดูจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ช่วงแรกจะคำนวณช้าๆให้ดูนะครับแล้วก็จะเร็วขึ้น เอาละครับย้อนไปห้างวดงวดนี้ออกสาม หก หนึ่ง เก้า สามจะเห็นว่าหลักหน่วยครับบวกกันสองครั้ง หลักหน่วยล่างขอโทษครับหลักหน่วยบวกกันสองครั้งสองขีดนะครับสิบล่างบวกกันสองครั้งสองขีดแล้วก็หลัก หน่วยล่างบวกกันสองครั้งนะครับผลรวมไปบวกสองคงที่ดูงวดแรกครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดบวกเก้าอีกครั้งครับเป็นยี่สิบบวกสาม สองครั้งครับเป็นยี่สิบหกบวกสองคงที่เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับผลรวมเอาหลักหน่วยของยี่สิบแปดก็คือเลขแปดครับ หลักหน่วยของผลรวม แล้วได้เลขวิ่งล่างงวดแรกคำนวณได้เลขแปดครับผลการออกงวดต่อมาออกอะไรครับแปด หก แปดเข้าหลักไหนครับสิบล่างถูกต้องครับ งวดต่อมาครับเจ็ด สอง สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสองบวกแปดอีกครั้งครับเป็น สามสิบบวกหก สองครั้งครับเป็น สี่สิบสองบวกสองเป็นสี่สิบสี่ได้เลขสี่ครับออกสี่ สองงวดต่อมาสี่เข้าตำแหน่งสิบล่างถูกต้องครับ ต่อไปครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับ บวกสี่ สองครั้งนะครับเป็นสิบสอง บวกสองอีกสองครั้งเป็นสิบหก บวกสองเป็นสิบแปด ได้เลขแปดครับหลักหน่วยของสิบแปด วันนี้ออกแปด สามครับแปดเข้าตำแหน่งสิบล่างสิบล่างสามงวดครับ ต่อไปครับสอง แปด สอง สิบหกนะครับแปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสองบวกสาม สองครั้งครับเป็น สามสิบแปด สามสิบแปดบวกสองคงที่เป็นสี่สิบได้เลขศูนย์ครับหลักหน่วยของสี่สิบ วันนี้ออกอะไรครับต่อมาออกห้าศูนย์ ศูนย์เข้าตำแหน่งหน่วยล่างเอาละครับหน่วยมาแล้ว วิ่งล่างถูกต้องสี่งวดติดมาแล้วครับงวดที่ห้า ห้า ห้าเป็นสิบบวกห้าเป็นสิบห้าบวกห้าอีกครั้งเป็นยี่สิบบวกสองที่ยี่สิบสองได้เลขสองครับเมื่อวานออกอะไรครับห้า เก้า ศูนย์ สอง สาม สองเข้าตำแหน่งสิบล่างถูกต้องครับ เห็นว่าวิ่งล่างเราถูกต้องมาห้างวดนะครับแปดเข้าแปดหก สี่เข้าสี่สอง แปดเข้าแปดสาม ศูนย์เข้าห้าศูนย์ สองเข้าสองสามงวดนี้ครับ หลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งสิบล่าง บวกกันสองครั้งหน่วยล่างบวกกันสองครั้งแล้วบวกสองคงที่ ศูนย์บวกศูนย์บวกสองบวกสองได้สี่บวกสามเป็นเจ็ดบวกสามอีกครั้งเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสอง ได้เลขสองครับวิ่งล่างงวดนี้ยี่สิบเก้ากรกฎาคม ฮานอยครับเราได้เลขสอง เพื่อนสมาชิกเข้ารายกลุ่มได้นะครับคิดแชทกับเพื่อนในกลุ่ม ฟรีครับเข้ามาที่ KTV เก้าเก้าเก้า ครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับเขียนขอเข้ากลุ่ม โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ